กราบสวัสดีแม่โอบางปวนวันนี้เรามาตามผลนะครับที่วันอังคารที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้เอาหัวปลาดุกมาใส่ถังไว้วันนี้วันจันทร์นะครับ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ เราจะไปดูกันนะครับว่าตั้งแต่หัวปลาที่มี เนื้อมีเลือดมีโกรกอยู่นั้นผ่านไปห้าวันสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง
ตักใส่เข้าไป เก็บใส่ถังทั้งเลือดปลาเนี่ย ของดีนะครับไม่ต้องเททิ้ง ตักใส่เข้าไป นี่ เก็บหัวปลาไว้ในถังแบบนี้โดยที่ ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์เลยนะครับอาศัยแค่ หัวปลากับน้ำเลือดปลาเท่านั้น
มาครับได้เวลาเปิดถัง ผมตั้งถังไว้ตากแดดนะครับแล้วก็เอาถุงพลาสติกนี้คลุมไว้ นะครับนี่ ดูข้างในกันนะครับ จากที่หัวปลาที่เต็มไปด้วยเนื้อแล้วก็ เลือดปลาที่ติดมา ผ่านไปห้าวันมาดู นี่ นี่นะครับ นี่คือสภาพหัวปลาดุกที่ผ่านไปแล้วห้าวันเต็มๆนะครับ เห็นชัดเจนไหมครับ เพื่อความ ชัดเจนให้มากขึ้นผมจะทำนี่ให้ดู อ่าดูนะครับ นี่น้ำหมักนะเทราดลงไป เห็นไหมครับ จาก หัวปลาดุกที่มีทั้งเนื้อ ทั้งเลือดปนมานะครับตอนนี้ดูครับนี่ เหลือแต่โครงกระดูกพวกนี้แหละครับ โครงกระโหลกนี่นะฮะ นี่ครับ เห็นไหม เหตุผลที่ผมต้อง แยก เนื้อกับกระดูกพวกนี้ออกเพราะอะไรเพราะว่า กระดูกพวกนี้ย่อยยากมาก จะผ่านไปสี่เดือนห้าเดือนหรือหนึ่งปีเลย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายฉะนั้นจะต้องหาวิธี ย่อยสลายแบบใหม่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตัวนั้นเอาไว้ทีหลังได้แต่ตอนนี้ดูนะครับ ผ่านไปห้าวันนะครับ สกัดออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ค่อยแยกไปจัดการอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าในถังนี้ ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมหัวเชื้อจุลินทรีย์ถ้ามีก็เอามาใส่ได้ แต่ถ้าไม่มี ขี้เกียจหาขี้เกียจทำก็ไม่ต้องดันด้น นี่คืออาศัยจุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาติธรรมชาติจริงๆธรรมชาติของตรงนี้แหละ มีเท่าไหร่ก็ปล่อยไปเท่านั้นนะครับมีเท่าไหร่ปล่อยให้มันจัดการเองนี่ ห้าวันได้สภาพนี้ แล้วเราได้อะไรจากห้าวันปล่อยกระดูกลงไป นะครับ นี่ เราจะได้นี่ น้ำหัวกะทิล้วนๆเลยนะครับไม่ใช่น้ำกะทินะนี่คือระดับหัวกะทิเลยนะครับ แค่น้ำตัวนี้เนี่ยนะครับเราเอาไปละลายแล้วก็ไปราดใส่แปลงนะครับ เอาไปรดผักนี่นะครับเอาไปหมักแปลงนี่สุดยอดมาก อย่าเพิ่งเอาไปรดผักโดยตรงเพราะว่ายังย่อยสลายไม่ดีเท่าไหร่ จะให้ดีผมแนะนำแบบนี้นะเหมือนที่เคยทำให้ดูนะครับ เอาน้ำหัวกะทิตัวนี้นะครับไปผสมกับมูลสัตว์แห้ง ได้ทุกชนิดเลยนะครับมูลสัตว์แห้ง นี่ มันก็ได้สภาพนี้ เป็นวิธีการที่ย่นระยะเวลาในการหมักได้ ไวที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องรอถึงหนึ่งเดือนถ้าคุณจัดการ แยกกระดูกกับแยกเนื้อออกจาก พวกซากสัตว์พวกนี้นะครับ มาหมักอีกทีนะครับผสมกับมูลสัตว์ผสมกับ ขี้วัวขี้ควายแห้งทิ้งไว้ อีกสัก สิบถึงสิบห้า วันเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องหนึ่งเดือนไม่ต้องสองเดือนไม่ต้องสามเดือนไม่ต้องหนึ่งปี บอกมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำเป็นกันหมดบ้านครับสวัสดีแมวบองปูน